ฮันเตอร์ระดับท็อปที่ความสามารถของเขานะครับเรียกได้ว่ามีรอบด้านกันมากๆเป็นผู้ที่เป็นลูกศิษย์คนเดียวของจินที่เป็นถึง1ใน5ผู้ใช้เนนที่เก่งที่สุดความสามารถของ Crazy Slot ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ในหลายตัวกันเลยล่ะครับบุคคลที่กรตัวเอกของเรื่องนั้นให้ความสำคัญเป็นอย่างมากใช่แล้วล่ะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงฮันเตอร์ชีววิทยาที่มีชื่อว่าใครกันครับและมันเป็นใครล่ะเนี่ย เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมาอยู่กับผมเพชรจาก Anidex ร่วมกับทีมงานกันอีกตามเคยนะอย่างที่เรานั้นได้เกริ่นไปข้างต้นแหละครับว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของชายผู้เป็นลูกศิษย์เพียงหนึ่งเดียวของจินฟรีกส์นะครับอย่างไคนั่นเองครับหรือใครเนี่ยจะเรียกว่าไคโตะก็ได้นะครับเพื่อจะได้ไม่สับสนกับคำว่าใครคือใครนั่นเองนะครับผมโดยที่เขานั่นเองนะครับเป็นคนที่มีความสามารถที่ค่อนข้างจะน่าสนใจกันเลยทีเดียวและยังเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่กรนะเคารพเป็นอย่างมากอีกด้วยซึ่งก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวของเขากันนั้นเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ตัวใหญ่ๆก่อนนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการ spoil เรื่องราวของอนิเมะ Hunter x Hunter หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดน spoil นะครับก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปนะรวมไปถึงใครที่อยากเมาส์มอยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับอนิเมะเนี่ยสามารถเข้ากลุ่มเมาส์มอย Anidex ครับเมาส์มอยอนิเมะกันได้นะครับตามลิงก์ด้านล่างได้เลยยังไงเนี่ยถ้าเกิดใครพร้อมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นนั่นเองนะครับก่อนที่เรานั้นจะเข้าไปดูบทบาทของไคเนี่ยในภาคของ part อนิเมะกันนะฮะเราจะต้องมาดูประวัติของไคกันก่อนเลยนะครับว่าไคนั้นเนี่ยคือใครมาจากไหนแล้วก็ทำอะไรจนมาถึงเป็นคนปัจจุบันแบบนี้นะฮะไคนั่นเองนะครับไม่ได้ปรากฏข้อมูลอายุน้ำหนักและส่วนสูงของเขาออกมาอย่างแน่ชัดครับบางแหล่งเนี่ยก็มีการบอกอายุว่าอายุของเขาเนี่ยอยู่ที่25 ปีครับบางแหล่งนั้นก็กลับบอกว่าอายุของไคนั้นอยู่ที่28 ปีนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหากเพื่อนๆคนไหนนั้นทราบข้อมูลแบบชัดๆตรงๆแล้วก็สามารถแปะลิงก์มาได้ในคอมเมนต์บอกเรากันไว้ด้วยได้เลยนะครับซึ่งในอดีตของไคนั้นเขานั้นเกิดและอาศัยอยู่ที่สลัมแห่งหนึ่งเขานั้นประทังชีวิตด้วยการไล่ขโมยของกินจากผู้อื่นเรื่อยๆมาครับโดยเขานั้นมีความสามารถในการสื่อสารกับสัตว์ได้จึงได้ร่วมมือกับหมาจรจัดในสลัมนั่นเองครับในการขโมยของกินจากคนอื่นๆมานั่นเองแล้ววันหนึ่งนั่นเองนะครับก็ได้มีชายคนนึงเนี่ยปรากฏตัวออกมาต่อหน้าเขาชายคนนั้นก็คือจินฟลีกพ่อของกอนนั่นเองครับจินนั้นได้ทำการถูกใจไคเป็นอย่างมากจินเนี่ยจึงได้บอกว่าฮันเตอร์ที่ดีนั้นมักจะเป็นที่รักของพวกสัตว์ครับจินเนี่ยได้ทำการมองตรงจุดนี้ของไคและคิดว่าไคนั้นเองนะครับจะต้องเป็นคนที่มีศักยภาพมากแน่ๆจินจึงได้กลายเป็นอาจารย์ของไคจึงได้ทำการสอนการใช้เนนพร้อมกับการเป็นฮันเตอร์ให้กับไคนั่นเองครับในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับในตอนที่กรเกิดขึ้นมาได้ไม่นานไคนั้นก็ถูกจินพาเข้าไปในเกม Greed Island โดยใช้ชื่อว่านิกครับซึ่งการกระทำตรงนี้ของจินนั้นก็ส่งผลต่อมาในภายหลังนั่นเองอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเวลานั้นล่วงเลยผ่านไปครับเมื่อไคนั้นมีความสามารถในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็ได้ทำการเข้าสอบฮันเตอร์และสามารถสอบผ่านมาได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าตัวของไคนั้นจะสามารถผ่านการสอบฮันเตอร์มาได้ และเก่งกว่าเดิมมากๆแล้วนะครับแต่จินนั้นก็ยังไม่ยอมรับในตัวไคสักทีครับจินเนี่ยได้ทำการบอกให้ไคนั้นตามล่าตัวของจินให้ได้ตัวของจินนั้นถึงจะยอมรับตัวของไคนั่นเองครับจากนั้นเนี่ยไคก็ได้ทำการตามล่าตัวของจินอยู่ตลอด แต่ก็ไม่เคยได้เบาะแสอะไรเกี่ยวกับจินเลยแม้แต่น้อยครับเพราะว่าตัวของจินนั้นไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ไม่เคยทิ้งร่องรอยเอาไว้เหมือนกับจินนั้นใช้เซตสึขั้นสูงนะครับเพื่อไม่ให้ใครตามตัวได้ง่ายๆนั่นเอง แต่ตัวของไคนั้นก็กลับพบเจอเบาะแสบางอย่างนะครับที่บ้านเกิดของจิน จึงทำให้เขานั้นเดินทางไปยังเกาะปาวาน และเมื่อไปถึงเกาะปาวานนะครับไคเนี่ยก็ได้ทำการเจอกับกรที่อยู่ในวัย8ขวบ ที่กำลังถูกหมีจิ้งจอกนะครับแม่ลูกอ่อนกำลังเล่นงานอยู่ เพราะกรนั้นได้เข้าไปในอาณาเขตของมันนั่นเองครับไคเนี่ยจึงได้เข้าไปใช้ดาบยาวของเขาเพื่อฟันหมีแม่ลูกอ่อนนะครับจนตายเพื่อช่วยชีวิตของกรไว้ จากนั้นเขานั้นก็ได้ต่อยกรไปหนึ่งหมัดนะครับเพราะว่าตัวของไคนั้นโมโหกรที่กรนั้นนะครับทำให้เขานั้นต้องฆ่าสัตว์เพื่อพรากชีวิตหมีแม่ลูกอ่อนไปนั่นเองครับอีกทั้งไคนั้นยังคงจะต้องฆ่าลูกของมันอีกด้วยนะครับเพราะว่าเขากลัวว่าเมื่อลูกของมันโตขึ้นแล้วจะกลายเป็นหมีที่มีความแค้นต่อผู้คน แต่กรนั้นก็ไม่ยอมให้เขาฆ่านั่นเองครับแถมยังบอกไคอีกนะครับว่าเขาเนี่ยจะทำการเลี้ยงลูกหมีตัวนี้ไว้เอง จากนั้นตัวของไคนั้นก็ได้ใจเย็นลงครับรวมไปถึงพูดคุยกับกรจนรู้ว่าตัวของกรนั้นเป็นลูกของจิน และตัวของไคเองนะครับก็ได้เล่าให้กรฟังว่าพ่อของกรนั้นยังไม่ตาย แถมยังเป็นฮันเตอร์ที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย และนี่เองนะครับก็เป็นการจุดไฟความฝันของกรที่จะสอบเข้าฮันเตอร์เพื่อตามหาพ่อของตนในภายหลังนั่นเองครับจากนั้นไม่นานเนี่ยไคก็ได้พบเจอกับจินเข้าจนได้ครับจินเนี่ยได้ทำการขอบคุณไคที่ได้ช่วยต่อยหน้าของกรเพราะว่ากรนั้นได้ทำผิด และไคนั้นก็ได้ถูกจินยอมรับไปในที่สุด และนี่นะครับก็คือเรื่องราวของไคนั่นเองครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยศักดิ์ของไคนั่นเองนะครับเราจะค่อนข้างเห็นว่าเขาเนี่ยมีความสำคัญกับครอบครัวของจิน รวมไปถึงตัวของกรเป็นอย่างมากนะครับใน part ของประวัติความเป็นมานี้นะครับเราจึงจะเห็นได้ว่าตัวของไคนั่นเองนะครับจะมีความสัมพันธ์กับจินค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะ
よく殴ってくれた。
ต่อมานั้นเราจะมาดูบทบาทในเนื้อเรื่องของไคกันบ้างครับ ไคนั้นปรากฏตัวครั้งแรกในภาคของคิเมราแอนนะครับ จากการที่กอนนั้นได้ทำการเคลียร์เกม Greed Island ได้สำเร็จ เขาก็ได้ทำการใช้การ์ด Accompany นะครับ จนได้ถูกวาร์ปมายังที่ไคอยู่นั่นเอง ซึ่งเหตุผลก็เป็นเพราะว่ากอนเลือกที่จะวาร์ปไปหาคนที่เคยเจอในเกมคนแรกที่ใช้ชื่อว่านิก ซึ่งคนคนนั้นก็คือไคที่ตอนต้นนั้นเองนะครับเราได้บอกไปว่าจินนั้นเคยพาไคเข้าไปในเกม Greed Island มาก่อนนั่นเองครับ แต่ทั้งหมดนั้นมันก็กลับเป็นแผนของจินนะครับ โดยจินนั้นได้บอกเอเลนาเอาไว้ว่า ถ้ากรนั้นใช้ Accompany ให้วาร์ปไปหาไคและถ้ากรใช้ Magnetic Force นั่นเองนะครับก็ให้วาร์ปมาหาจินได้เลยนั่นเอง เมื่อกรมาถึงเนี่ยเขาก็ได้ถูกไคนั้นสกัดขาจนล้มไปเลยทีเดียว ต่อด้วยการใช้ความสามารถของเขาอย่าง Crazy Slot ในการยิงไปที่รังของพวกมดคิเมล่าแอนจนตายหมดกันเลยทีเดียวครับ โดยไคนั้นก็ได้บอกกับกรและคิรัวนะครับว่า เขานั้นได้ทำการช่วยกรกับคิรัวเอาไว้เนื่องจากทั้งคู่นั้นไปยืนอยู่ข้างๆรังของมด Chimera Ant ซึ่งมันอันตรายมากกันเลยทีเดียวแหละครับจากนั้นตัวของกรคิรัวและไคนั้นเนี่ยก็ได้ทำการพูดคุยถึงเรื่องราวในอดีตรวมไปถึงเรื่องของจินจนทำให้ทั้ง3คนนั้นเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับไคเนี่ยก็ได้ทำการเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนนี้ตัวเองนั้นเป็นฮันเตอร์ที่ได้สำรวจทางด้านชีววิทยาที่มุ่งเน้นไปการค้นพบและวิจัยสัตว์สายพันธุ์ใหม่รวมไปถึงเขานั้นก็ได้พูดคุยไปถึงเรื่องมด Chimera Ant ที่ในขณะนี้นั่นเองนะครับก็เป็นสัตว์เฝ้าระวังอันดับหนึ่งนั่นเองในตอนนั้นเองนะครับทีมของไคเนี่ยก็ได้มาถึงในทันทีและได้เบาะแสเกี่ยวกับเล็บของราชินี Chimera Ant ที่ใหญ่มากเลยทีเดียวเลยครับกอนและคิรัวนั้นจึงได้ติดตามไคในการสืบเรื่องราวของมด Chimera Ant ต่อไปจากนั้นพวกเขานั้นก็ได้ทราบข่าวนะครับว่ามีมด Chimera Ant นะครับตัวที่ใหญ่เกือบ2เมตรหลุดเข้ามาในประเทศที่มีชื่อว่า NGL นั่นเองครับซึ่งเป็นประเทศที่เข้าได้ยากมากๆกันเลยทีเดียวเพราะประเทศแห่งนี้เนี่ยต่อต้านการใช้เทคโนโลยีทุกอย่างเลยแหละครับการที่จะเข้าไปได้นั้นจะต้องละทิ้งทุกอย่างที่เป็นของที่ผลิตมาจากเครื่องจักรพวกเครื่องมือทางการสื่อสารต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่อุดฟันหรือดามเหล็กนะครับก็ไม่สามารถเอาเข้าไปได้นั่นเองพวกทีมของไคเนี่ยก็ได้ทำการเข้าไปยังประเทศ NGL นี่เองครับแต่ก็ไม่สามารถเข้าได้ทุกคนนะครับเพราะว่าก็ไม่ผ่านคุณสมบัติกันหลายคนอีกด้วยครับและด้วยการที่ไคนั้นนะครับได้ให้ทีมของเขาอีก2คนกลับไปเพื่อแจ้งเรื่องของ Chimera Ant ให้กับสมาคมฮันเตอร์รู้นั่นเองจึงเหลือแค่กรคิรัวไคเท่านั้นเองนะครับที่จะเข้าไปสำรวจใน NGL ต่อได้นั่นเองครับเมื่อได้เข้าไปสำรวจยิ่งลึกเท่าไหร่นะครับพวกไคนั้นก็กลับเจอแต่ซากเลือดซากศพนะครับที่เหลือจากการกินของ Chimera Ant ไคนั่นเองนะครับก็ได้ทำการสรุปว่า Chimera Ant เนี่ยได้แพร่พันธุ์ได้รวดเร็วเป็นอย่างมากสาเหตุหนึ่งก็มาจากเพราะว่าประเทศ NGL นี้ไร้ซึ่งเทคโนโลยีเมื่อเกิดเรื่องร้ายแรงต่างๆนะครับข่าวสารเนี่ยจึงไม่สามารถส่งไปยังโลกภายนอกให้รับรู้ได้นั่นเองต่อมานั้นพวกไคนั้นก็ได้เจอเข้ากับทหารมด Chimera Ant ตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่ารามอสนั่นเองกอนและคิรัวนั้นได้ทำการต่อสู้กับรามอสครับจนรามอสเนี่ยโดนการโจมตีของกอนและคิรัวจนได้รับความเจ็บปวดเป็นอย่างมากแต่ยังไม่ทันที่จะได้ตัดสินกันนะครับโครเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยพาตัวของรามอสนั้นหนีไปได้ก่อนนั่นเองครับแต่พวกเขานั้นก็ยังคงเดินทางต่อไปจนได้เจอเข้ากับหัวหน้ามดอย่างยุนจูนะครับและลูกน้องมดอีก2ตัวไคนั้นได้ทำการต่อสู้กับหัวหน้ามดอย่างยุนจูและได้ใช้ความสามารถของ Crazy Slot อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับการที่เขานั้นนั่นเองนะครับสุ่มได้ Crazy Slot หมายเลข4ที่มีความสามารถเป็นปืนนั่นเองและไคนั่นเองนะครับก็สามารถเอาชนะยุนจูไปได้อย่างง่ายดายด้วยการยิงไปที่หัวเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับต่อมานั้นพวกไคเนี่ยได้ทำการเดินออกมาตามหาร่างของราชินีมดเรื่อยๆแต่จู่ๆเนี่ยก็กลับมี Chimera Ant จำนวนมากนะครับเข้ามาล้อมพวกเขาไว้เหล่าทหารมดนั่นเองนะครับจึงได้เสนอว่าให้สู้กันตัวต่อตัวโดยที่กรนั้นได้ออกไปสู้กับพวกทหารมดเป็นคนแรกและสามารถเอาชนะทหารมดบารมได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียว ต่อมานั้นก็เป็นตาของคิรัวนะครับคิรัวนั้นสามารถจัดการทหารมดที่มีชื่อว่าไรโนไปได้อย่างไม่ยากเย็นมากมายสักเท่าไหร่ซึ่งเมื่อได้มาถึงตาของไคนั่นเองนะครับไคก็ได้ใช้ความสามารถ Crazy Slot เนี่ยสุ่มได้หมายเลข2ซึ่งเป็นอาวุธที่มีลักษณะเป็นเคียวนั่นเองครับไคนั้นเนี่ยได้ใช้ท่าที่มีชื่อเรียกว่า Silent War นะครับคือการหมุนเคียวอย่างรุนแรงสร้างพายุที่มีความคมเป็นอย่างมากจนคิเมราแอนในระแวกนั้นก็ต่างโดนความสามารถนี้เข้าไปก็กลับถึงขั้นตัวขาดกันหมดเลยทีเดียวแหละครับต่อมาพวกไคนั้นก็ได้เดินหน้าไปต่อนะครับเพื่อไปหารังของราชินีมดและขัดขวางการกำเนิดของราชาและในระหว่างนั้นเองนะครับตัวของไคนั้นก็ได้นึกขึ้นมาว่าเขานั้นมีการ์ดฮันเตอร์ของจินอยู่เขาจึงทำการมอบมันให้กอนนะครับเพื่อหวังว่าเมื่อกอนตามหาจินจนเจอแล้วจะได้มอบการ์ดฮันเตอร์คืนให้กับจินนั่นเองครับจากนั้นพวกเขาเนี่ยจึงได้ทำการเดินทางต่อไปแต่จู่ๆนั่นเองนะครับตัวของไคนั้นก็สามารถจับจิตสังหารของอะไรบางอย่างได้ที่อันตรายมากๆกันเลยทีเดียวแหละครับเขาจึงได้สั่งให้กอนและคิรัวหนีไปแต่มันก็ไม่ทันนะครับปิโตนั่นเองนะครับก็ได้พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วจนสามารถตัดแขนของไคไปได้ข้างหนึ่งเมื่อกอนเห็นแขนของไคนั้นขาดเข้านะครับเขาก็โกรธเป็นอย่างมากพร้อมกับเค้นพลังเนนออกมาอย่างรุนแรงคิรัวเห็นว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้นั่นเองนะครับสถานการณ์จะยิ่งเลวร้ายกว่าเดิมเขาจึงได้ทำการทุบหัวกอนจนสลบไปไคนั้นบอกว่าคิรัวนั้นตัดสินใจได้ดีมากพร้อมกับการบอกให้ทั้งคู่นั้นรีบหนีไปคิรัวเนี่ยจึงได้รีบแบกกอนหนีไปอย่างรวดเร็วครับส่วนตัวของไคนั้นก็ได้เผชิญหน้ากับองครักษ์ที่เขานั้นได้ใช้ความสามารถ Crazy Slot พร้อมกับสุ่มได้หมายเลข3นะครับที่มีลักษณะคล้ายๆกับคาถาอะไรสักอย่างจากนั้นเนี่ยฉากก็ตัดไปนะครับโดยที่ไม่รู้ว่าทั้งคู่นั้นต่อสู้กันรูปแบบไหนและไคเองได้ใช้ความสามารถไหนในการต่อสู้บ้างจนภายหลังนั่นเองภาพนะฮะก็ได้เผยออกมาว่าในการต่อสู้ครั้งนี้นั่นเองปิโตเป็นฝ่ายชนะแต่ก็รู้สึกว่าการต่อสู้ครั้งนี้เองครับปิโตนั้นก็ไม่สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายแบบหวานหมูกันขนาดนั้นเพราะว่าตามตัวของปิโตนั้นก็มีรอยแผลอยู่เช่นกันครับและเหตุการณ์นั้นก็ได้ล่วงเลยไปจนพวกโมราอูนั่นเองครับได้นำทีมแพทย์ไปรักษาอาการบาดเจ็บของราชินีมดนั่นเองพวกแพทย์นั้นก็เรียกได้ว่าทำอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตของราชินีมดไว้ได้แต่ในจังหวะนั้นเองนะครับโครก็ได้ทำการเจอกับทารกที่อยู่ในท้องของราชินีมดอีกคนหนึ่งโดยโครนั้นสัญญาว่าจะดูแลและปกป้องเด็กคนนี้และเลี้ยงเขาเป็นอย่างดีนั่นเองครับต่อมาตัวของชูดและนักเคลื่อนนั้นก็ได้เจอกับร่างไร้วิญญาณของไคที่มีรอยเย็บปะตามตัวเต็มไปหมดกันเลยทีเดียวโดยที่เขานั้นไม่ได้สติและถูกปิโตควบคุมอยู่นั่นเองก่อนนะครับที่ได้เจอกับร่างไร้วิญญาณของไคนั้นเขาก็กลับรู้สึกโกรธและเศร้าเป็นอย่างมากที่ปิโตนั้นได้ทำกับไคถึงขนาดนี้จนต่อมาก็ได้เกิดเหตุการณ์การล้างแค้นของกรนะครับที่เศร้าสลดมากนั่นเองส่วนทางด้านทารกที่เกิดมานั้นก็ได้โตเร็วเป็นอย่างมากนะครับโดยที่เขานั้นเป็นเพศหญิงและถึงแม้ว่าเขานั้นจะเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งคิเมราแอนก็ตามนะครับแต่ก็กลับมีลักษณะเหมือนมนุษย์เป็นอย่างมากพูดได้ว่าไม่มีส่วนไหนเลยนะครับที่ดูเป็นลักษณะของคิเมราแอนยกเว้นหางที่งอกขึ้นมานั่นเองครับและจู่ๆเด็กคนนั้นนะครับก็ได้ตะโกนออกมานะครับว่าตัวของเธอนั้นมีชื่อว่าไข่นั่นเองครับทำให้ตัวของโมราอูนั้นถึงกับตกตะลึงเป็นอย่างมากเพราะเขานั้นรู้ได้ทันทีเลยครับว่าเด็กคนนี้ก็คือไข่ที่เป็นคิเมราแอนกับชาติมาเกิดนั่นเองยีน DNA และความทรงจำบางส่วนนั่นเองนะครับได้ยังคงสืบทอดออกมา กลายมาเป็นเด็กคนนี้นั่นเองและสิ่งที่ยืนยันว่าเป็นใครนะก็คือเด็กคนนี้ชอบเล่นดาบเหมือนกับตัวของไคกันเลยทีเดียวแหละครับโมราอุนั้นก็ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกคิรัวทันทีต่อมานั้นเมื่อกรถูกรักษาสำเร็จเขานั้นก็ได้รีบไปหาจินที่งานเลือกตั้งสมาคมฮันเตอร์คนใหม่ทันทีกรนั้นได้ทำการพูดคุยกับจินเล็กน้อยและจินก็ได้บอกว่าให้กรนั้นรีบไปขอโทษไคกรจึงรีบไปแต่โดยดีครับโดยก่อนที่จะไปนั้นจินก็ได้บอกว่าที่ไคนั้นมีชีวิตอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าความสามารถของเคซี่สล็อตก็เป็นไปได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะเกี่ยวกับอาวุธชนิดนี้จากนั้นกรนั้นก็ได้ไปหาไคที่โตขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากครับถึงร่างกายเนี่ยจะดูเหมือนเป็นเด็กแต่ความคิดของเขานั้นก็กลับเป็นผู้ใหญ่เป็นอย่างมากอีกทางเขานั้นยังจำเรื่องราวของไคในตอนที่ยังเป็นมนุษย์ได้ทั้งหมดอีกด้วยครับกรนั้นได้เข้าไปขอโทษไคที่ตนเองนั้นอ่อนแอเกินไปจนไม่สามารถช่วยไคสู้ในการต่อสู้เมื่อปิโตบุกเข้ามาได้ครับแต่ตัวของไคนั่นเองก็ไม่ได้โกรธอะไรนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นก็เป็นเพื่อนกันนั่นเองอีกทั้งยังบอกกับกรนะครับว่าให้รีบไปหาจินอีกด้วยนะครับไปหากันไปไปหากันมานะฮะอย่างไรก็ตามไคในร่างครึ่งคนครึ่งคิเมราแอนนี้ก็ได้อยู่กับทีมนักสำรวจชีววิทยาของเขารวมไปถึงโครและโคอาล่าอีกด้วยครับก็เป็นอันจบบทบาทของไคในเนื้อเรื่องอนิเมะที่ได้มีการปรากฏออกมาให้เราดูใน part ของคิเมราแอนที่เป็นส่วนของไคกันแล้วล่ะครับ
誰が許すか。毎日あたちに謝りながら生きろ。
ต่อมานั้นเราจะมาพูดถึงอาวุธรวมไปถึงความสามารถของไคกันบ้างนะครับอย่างที่เรานั้นทราบกันดีแล้วนะครับว่าเขานั้นเป็นลูกศิษย์ของจินและเขานั้นยังเป็นฮันเตอร์ที่มีความชื่นชอบสัตว์ต่างๆและผลงานของเขานะครับในฐานะนักชีววิทยานั้นก็ล้ำเลิศมากๆอีกด้วยนอกจากนี้เขายังเป็นฮันเตอร์ระดับท็อปที่ความสามารถทางกายภาพของเขานะครับเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากกันเลยทีเดียวส่วนความเร็วของไคนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเร็วกระสุดโตดังที่เรานั้นจะได้เห็นในตอนที่เขานั้นเข้ามาสกัดกรและคิรัวตอนที่ยืนอยู่ข้างรังของคิเมล่าแอนนั่นเองครับนอกจากนี้แล้วนั่นเองไคยังมีความสามารถในการประเมินความเสี่ยงของภารกิจต่างๆได้อย่างแม่นยำอีกด้วยความสามารถตรวจจับความแข็งแกร่งของศัตรูได้จากจิตสังหารที่เขารู้สึกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ตัวของไคนั้นนะครับตัดสินใจได้เร่งด่วนแล้วก็ฉับไวครับส่วนอาวุธของไคนั้นในตอนแรกเนี่ยเราจะได้เห็นเขาใช้ดาบที่เรียกว่าทาชินะครับเป็นดาบญี่ปุ่นชนิดหนึ่งที่คนไทยนั้นอาจจะเรียกง่ายๆว่าดาบยาวนั่นเองครับโดยตัวของไคนั้นได้ใช้ดาบยาวนี้มาก่อนที่จะมีความสามารถของเครซี่สล็อตอีกครับต่อมานั้นเราจะมาดูเรื่องเนนของไคกันบ้างครับไคนั้นมีเนนที่อยู่ในสายแปรสภาพและมีความสามารถที่เรียกได้ว่าเป็นปริศนาอย่างเครซี่สล็อตนั่นเองโดยไอ้เจ้าเครซี่สล็อตนี่เองนะครับเมื่อไคนั้นได้ทำการเรียกออกมาแล้วเนี่ยมันจะสามารถพูดได้นะครับและมันก็จะพูดยียวนกวนประสาทใครอยู่เสมอแหละครับพร้อมกับมันนั้นจะทำการสุ่มตัวเลข 1-9 ออกมาเป็นอาวุธแต่ละชนิดแตกต่างกันออกไปซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าเมื่อบอกว่าเป็นการสุ่มแล้วไคนั้นเองนะครับก็จะไม่สามารถเลือกอาวุธออกมาได้ดังใจชอบนั่นเองครับอีกทั้งอาวุธที่สุ่มออกมานั้นก็จะไม่หายไปจนกว่าตัวของไคนั้นจะใช้ความสามารถของอาวุธนั้นนั่นเองครับโดยการที่ทำแบบนั้นมันคือการสร้างเงื่อนไขเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับอาวุธแต่ละอย่างนั้นให้มีพลังและความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเหมือนกับตัวของคุราปิก้านั่นเองนะครับที่ใช้ความสามารถเน้น โซ่ Judgment Chain นั่นเองนะครับปักไปที่หัวใจของเขาเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับเชนเจลนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าได้อย่างเสียอย่างกันนะครับกับสายแปรสภาพประเภทนี้โดยตัวเลขของ Crazy Slot นะครับที่ปรากฏออกมาให้เราเห็นในเนื้อเรื่องนั้นก็จะมีเพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้นครับอย่างแรกนั่นก็คือหมายเลข 4 มันเป็นลักษณะปืนนะครับโดยปืนของไคนั่นเองนะครับสามารถยิงได้ทั้งแบบทีละนัดแล้วก็แบบรัวอีกด้วยแต่ตอนยิงนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่แรงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะแรงกันเลยทีเดียวนะเอาจริงๆอะนะเพราะว่ามันนะสามารถฆ่าพวกหัวหน้าวดอย่างยุนจูที่เป็นระดับเดียวกันกับซาซันได้ภายในนัดเดียวกันเลยล่ะครับแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าซาซันโดนเข้าไปแล้วนางจะตายกันหรือเปล่านะอันนี้ก็น่าคิดแหละครับชิ้นต่อมาครับหมายเลข 2 ก็คือเคียวครับโดยเคียวของไคนั้นมีความยาวเป็นอย่างมากเขานั้นได้เอามันออกมาใช้พร้อมกับใช้ท่า Silent War นะครับที่เป็นการสร้างคลื่นพายุคมมีดที่เรียกได้ว่ารุนแรงเป็นอย่างมากขึ้นมายังบริเวณที่เขาใช้ในการต่อสู้นั่นเองครับและชิ้นถัดไปนั่นเองนะครับก็คือหมายเลข 3 เป็นลักษณะคาถานะครับด้วยการที่ไคนั้นสามารถสุ่มได้หมายเลขนี้พร้อมกับตัวเจ้า Crazy Slot นั่นเองนะครับได้พูดออกมาเลยนะครับว่ามันนั้นเป็นหมายเลขที่ดีกันเลยทีเดียวแต่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่ามันนั้นมีความสามารถอะไรกันแน่ส่วนหมายเลขที่เหลือนั้นเพื่อนๆนั้นก็ลองเดากันมาดูสิครับว่าจะเป็นอาวุธอะไรกันบ้างแต่หนึ่งในอาวุธที่เหลืออาจจะมีความสามารถที่ทำให้ตัวของไคนั้นได้มีความทรงจำรวมไปถึงกลับมาเกิดใหม่ในร่างของคิเมราแอนก็เป็นไปได้แหละครับจากคำพูดของจินนั่นเองครับส่วนไคในร่างครึ่งคนครึ่งคิเมราแอนนั้นผมคิดว่าเขานั้นอาจจะมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับตัวของ meruem เลยทีเดียวแหละครับเพราะว่าเอาจริงๆนะถ้าเกิดเรานับศักดิ์กันจริงๆแล้วเนี่ยตัวของไคนั่นเองนะครับเป็นน้องของ meruem นะเพราะเกิดมาจากครรภ์เดียวกันครับนั่นก็คือครรภ์ของคิเมราแอนที่เป็นตัวราชินีมดนั่นเองแต่อย่างว่าเลยครับตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงการคาดเดาของเราอะนะเพราะว่าตัวของไคนั้นอาจจะไม่ได้รับสารอาหารเท่ากับ meruem ก็เป็นไปได้ครับอีกทั้งตัวของผมนั้นยังสังเกตอีกนะครับว่าไคในร่างเด็กผู้หญิงนั้นดูจะดุขึ้นมากว่าเดิมเป็นอย่างมากอะนะดูจากการที่ขู่โคอาล่าให้มารับใช้เขาจนกว่าจะตายนั่นเองครับในขณะที่ตัวของไคนั่นเองนะครับก็ยังคงเป็นทารกที่มีลักษณะคล้ายๆกับแบบของทารกมนุษย์อยู่และเมื่อไคนั้นโตขึ้นมานะครับก็ไม่ได้มีอวัยวะส่วนไหนที่ดูเหมือนคิเมราแอนเลยยกเว้นหางนั่นเองครับและด้วยเหตุนี้นั่นเองเราจึงอนุมานได้ว่าไคในร่างเด็กผู้หญิงหัวแดงนั้นได้รับเซลล์ความเป็นมนุษย์มาเยอะมากและอาจจะเก่งน้อยกว่า meruem นั่นเองครับแต่ก็ไม่แน่นะก็ต้องรออาจารย์มาเขียนต่อแหละครับและถ้าเขียนต่อเนี่ยตัวของไคนั้นก็น่าจะต้องไปสำรวจทวีปมืดอย่างแน่นอนแต่ขอให้กลับมาเขียนต่อเถอะอาจารย์บนทุกคลิปนะฮะคาดหวังทุกคลิปกันเลยทีเดียว
クレイジースロット、いい目が出ろよ。
มาต่อกันเลยนะครับเราเนี่ยจะมาพูดถึงความสัมพันธ์ของตัวละครอย่างไคกับตัวละครอื่นๆกันบ้างไคนั้นมีความเคารพและชื่นชมจินเป็นอย่างมากในฐานะคนที่คอยช่วยชีวิตเขามาจากเมืองสลัมและเป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาเนนรวมไปถึงการสอนเป็นฮันเตอร์ให้กับเขานั่นเองครับและตัวของจินนะครับก็ยังยอมรับเขาให้เป็นฮันเตอร์ที่เก่งกาจคนหนึ่งเลยล่ะครับส่วนตัวของกรและคิรัวนั้นตัวไคมองว่าทั้งคู่นั้นเป็นเด็กที่เก่งและมีความสามารถความเก่งเนี่ยเรียกได้ว่าไปได้อีกไกลครับและไคนั้นก็แสดงความเป็นห่วงทั้งคู่เป็นอย่างมากดังที่เรานั้นจะได้เห็นจากการที่ทุกครั้งนะครับที่เขาเนี่ยพากรและคิรัวไปเจอกับเรื่องอันตรายเขานั้นจะถามทั้งคู่เสมอเลยครับว่า ยังจะเดินทางต่อไปกับเขาอีกหรือเปล่านั่นเองครับอีกทั้งตัวของไคนั่นเองนะครับยังเชื่อมั่นในตัวของกอร์นที่ต้องตามหาจินให้เจอจนจะต้องมอบการ์ดฮันเตอร์ของจินให้กับกอร์นกันเลยทีเดียวล่ะครับส่วนฮันเตอร์ในทีมชีววิทยาของเขานั่นเองไคนั้นก็ยังเป็นคนที่คอยชี้นำให้ฮันเตอร์รุ่นน้องที่มีความสนใจในเรื่องชีววิทยาเหมือนกับตัวของเขาอย่างดีอีกด้วยนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีโครอีกด้วยนะครับที่ได้เลี้ยงไคมาตั้งแต่ยังเป็นทารกจนโตและได้รับความทรงจำกลับคืนมาทุกอย่างก็ไม่รู้นะครับว่าไคนั้นจะรู้สึกอย่างไรกับตัวของโครแต่โครนั้นนะครับก็ดูค่อนข้างจะภูมิใจในตัวของไคมากกันเลยทีเดียวล่ะครับถึงแบบนั้นเองแล้วนะครับนิสัยของไคในร่างกึ่งคิเมล่าแอนนั้นที่เปลี่ยนไปนั้นก็ทำให้เรานั้นคาดการได้ยากกันมากๆเลยล่ะครับว่าตัวของไคนั้นนะครับจะดูมีความเมตตาหรือยังดูเป็นตัวละครที่อบอุ่นในภายภาคหน้ากันอยู่หรือเปล่าแต่เรานั้นก็คาดหวังให้ตัวละครนี้นั่นเองนะครับมีความอบอุ่นคล้ายๆกับตอนแรกที่เราได้พบเจอกับตัวละครนี้นั่นเองครับ
逆にもし俺が危険な状況に陥った時には。
ต่อมาเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องลับๆของไคกันอีกสักเล็กน้อยแหละครับที่อาจจะลับก็ได้ไม่ลับก็ได้รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้นะครับข้อแรกนะครับชุดของไคเนี่ยทำมาจากเส้นใยธรรมชาติและดูเหมือนจะเป็นการถักทอกันขึ้นมาเองครับโดยพิสูจน์ได้จากการที่เขานั้นสามารถเข้าประเทศ NGL ได้โดยไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงชุดใดๆนั่นเองครับข้อที่2นั้นเมื่อหมุน Crazy Slot ได้นะครับไคนั้นมักจะไม่พอใจกับตัวเลขที่เขาสุ่มออกมาได้เสมอครับแต่อาวุธที่เขาสุ่มออกมาได้ทุกครั้งนั้นก็มักจะเหมาะกับสถานการณ์ที่เขาเจอมากที่สุดนั่นเองครับอย่างไรก็ตามนั่นเองนะครับไอการที่ไคนั่นเองนะครับสุ่มอาวุธอะไรออกมาแล้วก็เขานั้นสามารถใช้ออกมาได้ดีนั้นมันก็ทำให้เราเห็นแหละครับว่าตัวของเขานะก็จะต้องมีความช่ำชองในการใช้อาวุธทุกประเภทใน Crazy Slot ครับข้อที่3ไคนั้นเป็น Chimera Ant ที่เหมือนมนุษย์มากที่สุดในเรื่องกันแล้วล่ะครับนับจากทุกคนกันเลยนะข้อที่4นะครับจากผลโหวตตัวละครครั้งแรกนั่นเองนะครับตัวของไคเนี่ยอยู่ในอันดับที่10ครับในผลโหวต Popularity นะครับหรือผลโหวตจากความนิยมนั่นเองครับเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของตัวละครที่มีชื่อว่าไคนะครับที่เราเนี่ยได้ทำการรวบรวมให้เพื่อนๆนั้นได้รับฟังรับชมกันครับถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและบางทีเนี่ยผมพูดว่าใครบ้างใครบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่อยากให้รู้ว่าเป็นคนเดียวกันนะฮะยังไงเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อมูลตรงไหนนะครับเพิ่มเติมให้เราเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเรารวมไปถึงเสริมแต่งข้อมูลกันได้เลยนะครับเพื่อให้สารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นครับในคลิปหน้านะตัวละครตัวต่อไปของ Hunter x Hunter นั้นจะเป็นใครกันยังไงเนี่ยถ้าเกิดอยากรู้นะครับไม่ลองกด Subscribe กันดูไว้ล่ะครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Hunter x Hunter นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอปิดหน้าสมุดการผจญภัยไว้เพียงเท่านี้ See you again later สวัสดีครับ